สวัสดีครับนะฮะอยู่กับผมชัยฮิฮอต channel นะครับผมก็วันนี้ก็มีสกูตเตอร์อยู่หนึ่งคันนะครับซื้อมานะครับไว้ขี่เล่นนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็น กุญแจนะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจมีแบตด้วย นะครับมีแบต
นมมี
บอกด้วยนะครับผมนะแล้วก็ มีตะกร้านะฮะมีตะกร้าใส่ของแล้วก็มีเบรกด้วยนะครับเบรก คันเร่งนะครับต้องเบรกกุญแจให้หมด คันเร่งนะฮะคันเร่งแล้วก็โอ้โหลายสวยด้วยนะครับผมนะลายสวยด้วยนะครับ ลายดูนะฮะกล้องดูใกล้ๆเลยครับกล้องดูใกล้เลยครับ เขียนว่า จัมซี่นะครับผมนะ จัมซี่นะครับผมนะ อันนี้เป็นที่ วางรองเท้านะครับผมนะตรงนี้พับได้ด้วยนะครับพับได้ด้วยนะครับบอกพับได้ด้วยนะครับ พกพาเวลา ไปเที่ยวที่ไหนก็พกพาใส่รถได้นะครับ นะครับ พับเก็บ อันนี้ นะครับที่ชาร์จแบตนะครับที่ชาร์จแบต อันนี้ก็ไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟเลี้ยวอันนี้ก็เนาะถ้าบิดกุญแจนะครับติดกุญแจก็ตอนนี้ก็เป็นแกมันแต่มันนะครับ นี่ฮะติด อันนี้ไฟเลี้ยวซ้าย นะครับดูครับติดนะครับไฟติดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวขวา นะครับ ขี่ไปไกลๆไม่ต้องกลัวนะครับ ขี่ได้ละ ประมาณ 4-5 กิโลนะครับผม นะครับ อ้าวเดี๋ยวเราจะมาลอง ทดสอบดูว่า เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้100 กิโลกรัมใช่ไหมช่างนะครับ100 กิโลกรัมนะครับผมตัวผมเองก็น้ำหนัก75 กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองขี่ดู นะครับ ลอง sample ดูนะครับ โอ้โห นะครับรับรองได้นะครับ ลองดูไกลดู นะครับ โอ้โหรองรับได้สบายเลยนะครับผมน้ำหนัก75 กิโลกรัมนะครับผมนะ เดี๋ยวผมลองขี่ไกลๆดูเลยนะครับไปแล้ว นะครับผมนะฮะ ไปสบายเลยนะครับผมน้ำหนัก75 กิโลกรัมรองรับได้สบายกับสกูตเตอร์จัม คันนี้นะครับผมนะฮะ ก็วันนี้ก็รีวิวสกูตเตอร์คันนี้ไปก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมนะฮะใครอยากซื้ออยากใช้ก็นะครับลองไปดูกันเอาเองนะครับผมนะใช้งานได้สะดวกสบายนะครับผมนะ กับสกูตเตอร์จัมนะฮะคันนี้ไลฟ์สไตล์เลยนะครับผมนะ ก็อย่าลืมกดติดตาม ชัยฮินฮอต channel ด้วยนะครับผมนะฮะ ขอบคุณครับ